ค,ครับครับก็อา่าผมผมว่าทุกคนรู้รโดยเจตจำนงกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราก็พยายามจะทำให้เขาได้รับรู้แหละซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับรู้หรือเปล่าว่ามีคนรักแล้วก็เป็นห่วงเขาเยอะเราไม่ได้หวังให้มันเร็วขนาดนี้ครับแต่เราก็เชื่อว่ามันดีที่สุดเท่าที่ มันจะเป็นไปได้แล้วเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกแย่อีกอีกต่อไปนะวันนี้เขาน่าจะสบายกว่าพวกเราด้วยซ้ำที่พวกเรายังคงจะต้องดิ้นรนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทั้งดีและไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตพวกเราอ่ะนะครับก็นอก็ก็คิดว่าเขาน่าจะมีความสุขแห้วกับเส้นทางที่วันนี้เขาจะต้องออกเดินทางกัางนที่ผ่านมาทคนต่เใช่ใช่ใช่ครับผม โ,โดยโดยสังเขปแล้วกันนะครับโดยดีเทลขอไม่ลงอะไรลึกแล้วกันคือได้ได้รับทราบตั้งแต่แรกเลยในในกรณีที่เขาป่วยนะครับแล้วก็กระบวนการการรักษาโดยทั้งหมดแบบพอสังเขปที่ไม่ได้ลงดีเทลว่าที่ไหนอย่างไรลึกละเอียดขนาดไหนนะครับได้รู้ว่ามันมีช่วงที่มันดีขึ้นมันมีช่วงที่มันแย่ลงมันมีช่วงที่เอาว่ามันจะต้องมีปฏิหาร เอาวะสู้คือผมว่าพวกเราคือมนุษย์เนาะมันมันมันเป็นเรื่องปกติแล้วแล้วผมเชื่อว่าเขาได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาครบทั้งกระบวนการแล้วโดยที่ไม่ได้ทำไมไม่สู้ไม่เป็นไรผมช่วยครับทำไมคุณไม่สู้มากกว่านี้ถ้าคุณรู้จักเขามากพอหรือคุณได้รู้เท่าที่ผมรู้เราก็จะรู้สึกว่าเขาสู้โคตรอะไรเงี้ยครับถามว่าเขาเสียใจเขาดิ่งขนาดไหนที่เขารู้อาการของตัวเอง ขนาดเรารู้แต่มันไม่ได้เกิดกับเราเรายังดิ่งเลยดังนั้นมันเกิดกับตัวเขาเองนั้นเพราะฉะนั้นผมได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างกระบวนการความคิดและกระบวนการการปฏิบัติที่มันได้เกิดขึ้นกับตัวของเขาและในครอบครัวของเขาอะนะครับแล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้วอมเป็นคนที่ผมสนิทที่สุดคนหนึ่งในในวงการบันเทิงอะนะครับโดยที่เราได้โตมด้วยกันก็ต้องใช้คํานี้ครับเริ่มต้นมาด้วยกันเริ่มเป็นนักแสดงเกือบจะพร้อมๆกันแล้ววันหนึ่งเราต่างก็มีเส้นทางของตัวเองที่เลือกผมเองก็เลือกในการที่จะ ไปต่อสู้ในการเป็นพิธีกรให้ได้เขาก็เป็นนักแสดงที่มีคนรักกันทั้งประเทศนะครับแล้ววันนี้ผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็มีคนรักเขามากกว่าเดิมแล้ววันนี้อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นว่าต่อให้เราไม่ได้เจอกันทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนกันเหมือนเมื่อก่อนที่เราอยู่ด้วยกันจากการทํางานนะครับเราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมโดยที่ผมก็ยังเป็นหัวเขาอยู่เสมอว่าชีวิตมึงเป็นไงบ้างวะแล้วยังไงวะแล้วยิ่งพอเขาป่วยปั๊บเราก็รู้สึกว่า มันมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่สนิทกันมันมันจะต้องคอยดูแลคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยก็เป็นห่วงทั้งคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวของเจ้าอ,อมด้วยนะครับรวมไปถึงคุณภรรยาด้วยนะครับก็พยายามดูแลทุกคนที่ท่านมาก็คือพี่กก <มา S 2> ็<า>คือได้ติดต่อให้ลังใจพี่ออกมาตลอดใช่ใช่ใช่ครับแต่ก็ให้ให้เกียรติแล้วก็ให้ <พอ S 1> ให้ความเป็นส่วนตัวของเขาเพราะเราก็จะพอรู้ว่าเรื่องไหนเขาอยากพูดหรือเรื่องไหนที่ไม่อยากพูดบางทีแค่ แค่บอกมาว่าโอเคยังไม่สะดวกเราก็จะดูแล้วว่าไม่ต้องถามต่อหรอกว่าไม่สะดวกทําอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะพอรู้ว่าได้ครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมึงสะดวกมึงก็บอกกูแล้วกันเดี๋ยวกูไปหาอะไรเงี้ยแล้ววันที่เขาสะดวกเขาก็โทรมาเองครับเรารู้ใจเพื่อนบ้างเถอะว่าแบบก็ก็คิดว่าน่าจะรู้จักกันดีประมาณหนึ่งครับผมครับอืมเราคิดว่ามีโอกาสให้กับใจครอบครัวยังไงบ้างก็ตามเพื่อนๆทั่วๆไปครับก็บอกว่าเข้มแข็งนะอะไรเงี้ยคือ เราจะไปบอกให้เขาบอกไม่เสียใจมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับมันมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีมันเกิดขึ้นเป็นประจำมันไม่มีใครใหญ่เรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็แล้วแต่แต่ก็เรารู้แหละวว่าเขาเสียใจแต่เรารู้ว่าเขาคงได้คิดอะไรมากมากกว่าเราซะยอีกเพราะเราเป็นคนนอกครอบครัวเอาจริงๆแล้วนะครับเราแค่อยู่ในเส้นทางเส้นทางหนึ่งของการดําเนินชีวิตของอัคคพันธ์นะมรแต่เขาอยู่มาแต่ต้นกําเนิดที่เป็นบุญน่ะจนวันนี้ผมว่ามันคงไม่มีอะไรรู้สึกแย่ไปกว่าคงเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ต้องมางานแบบนี้ของลูกตัวเองวันนี้เหการถ่ายรูปหน,น้าน้แล้วก็การหันหลังไปมองม,มีการรู้อะไรกันเยก็อบอกว่าก,ก็ไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยคือทุกคนคอยดูแลครอบครัวคุณอยู่อะไรเงี้ยสิ่งที่คุณมีมันไม่ใช่แค่เปลือกมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่มันคงไปคำพูดไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็มีคนรักครอบครัวเขาจริงๆแต่สาเหตุต้นตอมันมาจากเพราะว่าทุกคนรักคุณไงนะครับใร่มหมนะ เรื่องบนนะที่เราแบบจะเก็บไว้นใจตลอดมาเพื่อนคนนี้ก็ก็เป็นเพื่อนที่ผมรักที่สุดคนหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปคือมันโตมาด้วยกันนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเราฝ่าฟันเรามีเรามีรอยยิ้มด้วยกันได้เราหัวเราะด้วยกันได้นะช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่ไม่ได้บอกว่ามันจะดีที่สุดมันจะแย่ที่สุดแต่วันนั้นน่ะข้างๆผมมองไปเจอมันอ่ะผมว่าเอางี้ละกันเขาคง เขาคงไม่ใช่คนที Kirk ่นิสัยดีที่สุดที่ผมเคยเจอเขาคงไม่ใช่คนแย่ที่สุดที่ผมเคยเจอคนเรามันกลมกล่อมนะเนาะแต่ณวันนั้นณเวลานั้นเจเนอเรชันของผมคนที่ผมยืนข้างอ่ะเออเหมือนทับแบดบอยอ่ะเออยืนข้างผมก็ต้องมันอ่ะอืมผมว่าเพียงพอครับผมเขาพูดถึงคว่าการที่กาอยากครับคนจำจำเขาไม่คิดถึงครับจำผมว่าจำเขาว่า เขาเป็นนักแสดงที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยรู้จักแล้วครับไมไ่เกี่ยวว่าผลงานเรื่องนั้นมันจะดังหรือไม่ดังหรือว่าคุณจะรักตัวละครนั้นหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ให้พวกคุณได้เข้าใจว่าทุกกระบวนการคิดทุกอะล็อกที่มาออกจากปากเขาหรือว่าทุก a คชั่นที่มันออกมันมันทำด้วยความรักของผู้ชายคนนี้ครับที่สุดและนั่นคืองานเดียวที่เขารักมากที่สุดในชีวิตคือการเป็นนักแสดง เก้ครับอ <หา S 1> ินเสิร์ตธนาคารพีร่กกนดีครับ